มาแล้วครับ ตามคำเรียกร้องของจาก EP ว่างหั้นนะครับ การเฮ็ดบ่วง EP นี้ก็สิมาต่อกันครับผมว่าเซียนเขาเฮ็ดวงบ่วงนะครับ เขาเฮ็ดวงบ่วงกันจั่งใด มันคือบ่คือมือใหม่นะครับ เป็นหยังยามไปใส่นำกัน เขาเจ้าคือได้หลายกว่า เป็นหยังเราคือได้น้อย เราเป็นจั่งใด หมานไผหมานมันนะ ส่วนมากความหมานนี่ ผมก็ว่ามันอยู่นำประสบการณ์นะครับ อยู่นำประสบการณ์ของแต่ละคน ว่าใส่จั่งใด เห็นบ่ครับ เห็นวงบ่วงบ่ วงบ่วงสิกลมๆ คือกันนี่แหละครับ วงบ่วง เห็นบ่ เห็นวงบ่วงกลมๆ คือกันบ่ครับผม คือกันเด้ วงบ่วงคือกัน แต่ว่าเซียนเขาเฮ็ดจั่งใด มาเบิ่งวงนี้นะครับ ค่อยๆ ลูดนะครับ ค่อยๆ ลูด มาเบิ่งวงนี้ครับผม เห็นหยังบ่ครับ เห็นหยังบ่ว่างหั้นนี่ นี่นะครับ นี่คือวงบ่วงแบบเซียนเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะครับ เบิ่ง สมมุติหนูย่างมาแค่เหยียบครับผม ดีดแล้วครับ เบิ่งวงนี้ติล่ะครับ เบิ่งวงนี้นะครับ หนูย่างมาครับ ต้องลากไปครับ ต้องลาก ต้องลาก แล้วความเร็วของหนูนี่มันบ่ได้มาค่อยๆ ย่างให้ถืกแบบนี้นะครับ คันบ่ถืกก็คือแล้วเลยนะครับ ประมาณ 3 วิแรกนี่ คันมันแล่นผ่านไปก็คือผ่านไปเลยเด้ครับ วงส่ำนี้นี่หนูตัวละเกือบโลก็ยังรอดได้นะครับนี่ วงไอ้ท่อปลากระป๋องนี่ นี่เห็นบ่นะครับ ตัวนี้แฮ่งวงใหญ่กว่าข้างล่างนะ เบิ่งนะครับ เบิ่ง เบิ่ง คันแม่นหนูย่างผ่านมา มันต้องลาก แม่นบ่ มันต้องเกาะไป มันสิค่อยๆ หูดนะครับ แต่ว่ายามเซียนเพิ่นเฮ็ด เพิ่นแค่นี้ครับ แค่หนูป่อนคอเข้ามานี่ ถ้ายกขาบ่หวิดนี่มันเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีที่เซียนเพิ่นเฮ็ดกันนะครับ แค่เหยียบ แค่หนูก้าวขาข้าม หรือว่าปกติมันสิบ่ออกทางข้างครับ ยามเทสอย่าเทสแบบนี้เด้อ เพราะว่าบ่มีหนูตัวใดมัน ยามย่างมันย่างออกทางข้างเหีย มีแต่เดินหน้ากับเหยียบลงนะครับ เดินหน้ามันสิเหยียบไปจั่งซี้นะ การเทส การเทส เนี่ยนะครับ มันสิเหยียบลงจั่งซี้ เหยียบถืกบ่วง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งก่อนเด้อ อาจจะโดนแหน่ แต่ว่าได้ความรู้แท้ นี่นะครับ มันสิเดินหน้าไปจั่งซี้ ยามเทส เห็นหลายคนเพิ่นเทสแบบนี้นะครับ ก็บ่ผิดดอก แต่ว่าหนูน่ะ ยามมันแล่น มันบ่แล่นออกทางข้างจั่งซี้นะครับ มันไปข้างหน้าจั่งซี้ ให้เราเทสแบบนี้นะครับ เห็นบ่ เห็นแบบเซียนเพิ่นเฮ็ดบ่ วงกลมคือกันนี่ละ แต่ว่าเป็นหยังความหมานของหนูมันคือบ่คือกันนะครับ เพิ่นใส่เป็น ก็บ่แม่นว่าเราใส่บ่เป็นดอก แค่ว่าเราบ่ทันได้รู้เทคนิค นิดเดียวนะครับ เราอาจจะแนมเบิ่งเป็นวงกลมคือกันอยู่เดะ เป็นวงกลมคือกันอยู่ แต่ว่าบ่คือกัน เห็นบ่ครับ นิดเดียวเทคนิค วงกลมส่ำกันพร้อม เอา เบิ่งตัวนี้ครับ เบิ่งติล่ะ หนูมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นสิ่งที่ย้านตายคือกันนะ เบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้ ว่าแต่เขียด เขียดโดดมากะลั่นครับ แบบนี้ เขียดโดดมากะลั่น เห็นบ่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนะ นี่คือแบบเซียนเพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่เลย สิเอาใหญ่ปานใดล่ะ ส่ำนี้ก็ได้ฮอดจนฟอนพู้นแหล้วครับนี่ คันจนฟอนผ่านนะ เพราะว่าหัวหนูน่ะมันบ่ได้ใหญ่นะครับ หัวหนูบ่ได้ใหญ่ บ่เชื่อได้มาแล้วหลกขนเบิ่งก็ได้ครับ น้อยๆหนึ่ง นี่เด้อ นี่นะครับ ให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสอนน่ะคราวเดียวครับ เทคนิคน่ะนิดเดียว คันฮู้แล้วก็โอ้ ใช้ได้ตลอดชีวิตครับบัดนี้ นี่แหละแบบเซียนที่เพิ่นเฮ็ด เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งดูๆ มันจั่งสิจำได้ น่ะ เห็นบ่ แค่ติงน้อยเดียวก็ได้แล้ว ก็ลั่นแล้ว นี่คือเทคนิคที่เซียนเพิ่นเฮ็ด จบแล้วเนาะครับเนาะ จั่งกรอกลับไปเบิ่งก็ได้ คันบ่เข้าใจ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ สิเอาหยังล่ะมาถืก ตัวใดถืกก็คักอยู่เด้ ตัวใดมันถืกก็แสดงว่ามันแล่นมา 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพู้นนี่ครับนี่ จั่งสิมาถืกอีหลีนี่ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ว่าแต่ซูนเบิ่งติล่ะนะ เรียบร้อยแล้วครับ ยามมันดีดปุ๊บนี่ คันมันไล่ถืกคอหนูนี่ หนูมันสิแล่นเลยเด้ครับ ปุ๊บนี่หนูสิแล่น แล่นก็ฮัดเลย เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวสิมาบอกวิธีการเฮ็ดนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวเอาตัวที่สั้นๆจั่งซี้ล่ะมันจะง่าย วิธีการเฮ็ดนะครับ เฮ็ดง่ายๆเลย ก็คือเราจับมาจั่งซี้ เราอยากได้วงส่ำใดล่ะครับ อันนี้มือใหม่เด้อ เอา สมมุติเราอยากได้วงส่ำนี้ ให้เราจับหม่องนี้เลยครับ จับหม่องนี้ จับช่วงข้อต่อมันนี่ ช่วงวงมันนี่ เอาออกมาเลยตัวนี้ แล้วเราฮีดครับ ฮีดเลย นี่คือหัวใจมันเลยครับ ฮีด ฮีดให้มันกลมๆเลย นี่นะครับ จับหม่องนี้ไว้นะครับ เราอยากได้วงส่ำใด เราฮีด ฮีดเลยครับ ฮีด บ่ต้องย้านเจ็บนะครับ ฮีด หม่องนี้มันสิโง่แฮงนะครับ แล้วมันสิมาบ่ค่อยโง่หม่องนี้ เดี๋ยวเฮ็ดไป เดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟัง ดนแหน่ อาจจะดนแหน่ แต่ว่าคันนำไปใช้นะครับ บ่เตียวแท้ ถืกฮอดหนูซิงนะครับ เนี่ย เราเฮ็ดเนี่ยมันสิเป็นจั่งซี้ หม่องนี้มันสิเงื้องขึ้น เงื้องขึ้นล่ะ ให้เราจับกดลงมานะครับ จับกดลงมาแล้วมาบีบไว้ เห็นบ่ คันปล่อยมันก็อยู่จั่งซี้ ให้เราจับกดลงมา จับแต่ช่วงไอ้หม่องห่วงนี่นะครับ แล้วเราบิด บิดนิดเดียวนะครับ บิดหม่องห่วงนี่ให้มันกลับนิดเดียว นิดเดียว เนี่ย มันจั่งซี้ มาเทสเบิ่งครับ เริ่มแล้ว เห็นบ่ เริ่มดีดแล้ว เริ่มดีดแล้ว เทื่อแรกมันสิบ่ได้นะ เทื่อแรกมันสิบ่ได้ คันบ่ได้ให้เราจับมา คือบ่ให้มันสัมผัสกับลวดแฮงนะ คิดภาพตามเด้อครับเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ มันสิเริ่มดีดแล้ว อันนี้ยังบ่ได้ เพราะว่ามันโค้งแค่หม่องนี้ มันโค้งแค่หม่องนี้ นี่มันสิโค้งแค่หม่องนี้ ให้เราจับหม่องเก่านั่นแหละ จับหม่องนี้ ให้เราหีดมา แล้วเรามาหนักหม่องนี้ครับ มาหีดต่อหม่องนี้อีก เห็นบ่ คือมันมาหีดหม่องนี้อีกนะ แต่ว่าเราหูดหม่องนี้ค่อยๆ แล้วเรามาหีดหม่องนี้แฮงๆ เนี่ย มันสิมาโค้งนี่เด้อบัดนี้ เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ ให้เราค่อยๆ ไล่นะครับ เพราะว่าไล่เทื่อแรกน่ะมันสิบ่ได้ ให้เราไล่ประมาณสองสามเทื่อครับผม คันได้ก็คือได้ไปเลยบัดนี้ ใส่ยามใดก็สิดีดตลอดเลยบัดนี้ คือเก่าครับผม จับแล้วก็ เห็นบ่ มันสิขึ้นหม่องนี้ นี่มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิบ่เป็นตาใส่ เห็นบ่ แต่ถามว่าใส่ได้บ่ มันก็ยากอะนะ เห็นบ่ มันสิเกาะกันให้เราจับมา จับมา มากดแล้วให้เราดัดหม่องนี้นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ดัดมันกลับมา อย่ามาซูนไอ้ช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเสียศูนย์ มันสิได้เฮ็ดใหม่ ก็คือบิดแต่หม่องนี้ครับ บิดกลับไปกลับมา บิด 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 บิดจั่งซี้ เนี่ย เฮามาเทสเบิ่งนะ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว นี่นะครับ น่ะ เห็นบ่ ง่ายๆ ครับผม ง่ายอยู่แต่ว่าบ่ง่ายนะ นี่นะ วงกลมคือกัน ลองเบิ่ง ตอนนี้มันยังสูงอยู่ คันมันดีดยาก เฮาก็กดหัวมันลงนะครับ เนี่ย เฮากดหม่องนี้ลงนิดนึง เห็นบ่ มันโค้งขึ้นสูงโพด โค้งขึ้นสูงโพดนี่ เฮากดลงมานิดเดียว อยากให้โค้งต่ำปานใด ลองเบิ่งครับผม นี่เห็นบ่ มันเริ่มดีดแล้ว นี่นะครับ หัวใจมันก็คือหีด หีดหม่องนี้ แล้วก็มาหีดหม่องนี้ คันหีดหม่องเดียวแล้วมันสิวงกลม มันสิอยู่ประมาณนี้ครับผม มันสิฟึบมาแค่นี้ คันแม่นหนูน้อยก็สิรอดไปเลย แต่คันหีดมาสุดนะครับ มันก็สิ คิดเบิ่งหนูส่ำนี้ก็สิประมาณหนูซิงนะครับ ใหญ่กว่าหนูซิงนะ นี่ครับ อยากได้วงใหญ่ปานใดล่ะ วงส่ำนี้ก็ถืกฮอดจนฟ้อนคือกันครับผม เนี่ย มันสิดีดแล้ว ลองไปฝึกเบิ่งครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง คันเฮ็ดได้แบบนี้นะครับ บ่หามแลงหามงายแท้ บ่มีคำว่าเตียว คันหม่องหั้นบ่มีหนูเด้อ อ่ะ เฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เฮาอยากได้วงส่ำใด เดี๋ยวสิ EP ต่อไป เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการใส่ วิธีการใส่ วิธีการเบิ่งทาง ทางแคบมันเป็นจั่งใด ทางกว้างมันเป็นจั่งใดเด้อครับเด้อ อันนี้แค่เฮ็ดบ่วงก่อน คันผมได้แนะนำเบิดน่ะ บอกเลยว่าไปใส่นี่บ่เตียวครับ เตียวยาก เตียวยาก คันหม่องนั้นบ่มีหนู ขนาดหน้าแล้ง เดือน 4 เดือน 5 ว่าหนูอึดๆ นะครับ มื้อละ 10 โตก็ยังได้ครับผม อันนี้บ่ได้คุยเด้อ อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ เดี๋ยว เริ่มใหม่เลยครับนี่ เทื่อแรกเฮาอยากได้วงส่ำใด วงส่ำนี้บ่ ก็ประมาณกระป๋องกาแฟ หรือว่าน้อยกว่าก็ได้ บ่ต้องเอาใหญ่ปานนั้นก็ได้ ประมาณนี้ครับผม แล้วเฮาก็มาจับ จับแล้วเฮาก็หีด หีดเลยครับผม หีด สังเกตเบิ่ง เฮาหีดหม่องนี้มันสิโงแต่หม่องนี้ ให้เฮามาหีดหม่องนี้พร้อม เนี่ยมาฮีดหม้องนี้ บ้านอื่นบ่ฮู้เด้อครับเด้อว่าเอิ้นฮีดว่าจั่งใด <laughs> บ้านผมเอิ้นฮีด ฮีดให้มันกลมๆจั่งซี้เลยครับนี่ ให้มันโค้งจั่งซี้เลย ให้มันโค้งจั่งซี้เลย แฮ่งโค้งแฮงแฮ่งดี แล้วเราก็เห็นบ่หม้องนี้มันสิอวยออกไปทางนั้นน่ะ ส้นหม้องนี้ ให้เราบิดกลับคืนมาก่อน บิดให้มันตรงๆก่อน แล้วเราก็ไล่กลับ จังหวะนี้เราต้องค่อยๆไล่เด้อผม ค่อยๆไล่แล้วก็ดัน ดัน ค่อยๆดันครับ เพราะว่าหม้องห่วงมันนี่ หม้องห่วงมันนี่มันสิหูด หูด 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 นี่ครับ ช่วงนี้ให้เรา เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ ลางคนมันสิเป็นจั่งซี้เลยนะครับ คันเราฮีดแฮง ให้เราจับกลับคืนมาครับผม จับห่วงมันน่ะ เฉพาะห่วงมันน่ะ แล้วก็ดัดครับ ดัด ดัดให้มันกลับคืนมา ดัดแต่ห่วงเด้อ เนี่ย ดัดกลับคืนมาครับผม คันบ่ได้ก็เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆอะ เนี่ย เนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันบ่กลมงาม มันกลมบ่งามครับผม เนี่ย ให้เราดัดกลับคืน คันมันบ่กลมก็ดัดเลย เห็นบ่ คันบ่ได้ก็คือบ่ได้เลยเด้ครับนี่ ให้เราได้รีดใหม่ครับ บ่เป็นหยังครับผม เราอย่าไปตกใจ สิว่า เอ้า เป็นหยังบ่าวอีสานบอกแค่นี้ มันคือเป็นจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ เอ้า ก็บ่ต้องอิหยังครับ ก็ฮีดใหม่แค่นั้นครับผม นี่ เห็นบ่ เราก็ไล่ พยายามไล่กลับคืน อย่าให้บ่วงมันเสียศูนย์ นี่คันเราย้านมันบิดขึ้นไป เราหนีบไปก่อนก็ได้ หนีบประคองมาแล้วเราก็มาบิดเอานิดเดียวครับผม นี่ นะ บ่ต้องไปตกใจเลย คันมันบ่ดีดก็แค่เฮ็ดใหม่ นะ ประมาณนี้ครับ เห็นบ่ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ดีปานใดเด้ครับนี่ เห็นบ่ เพราะว่าหยังวะติ เดี๋ยวเอาตะปูสีก่อน เห็นบ่ เพราะว่าหม้องนี้มันทาบ นี่หม้องห่วงนี่มันทาบกับเส้นลวดข้างเทิงนะ มันสิเฮ็ดให้มันดีดยาก เราต้องบ่ให้มันสัมผัส ให้มันสัมผัสแต่ห่วง แต่พวกไอ้หม้องเราพันนี่อย่าให้มันสัมผัส เราต้องกดมันลงมา กดลงมานะครับ กดลงมา เนี่ย มันสิดีดเร็วนะครับ ให้มันเกาะกันนิดเดียว เนี่ย แค่บ่ทันได้ซูนอิหยังอยู่ เขียดโดดใส่กะลั่นครับแบบนี้ เขียดโม่โดดใส่กะลั่นเนี่ย ให้เราพยายามหาจังหวะว่า เราอาจจะเขยิบขึ้นมานิดนึง มันยังลั่น เขยิบขึ้นมาอีก ยังลั่น ให้เราตูดขึ้นมา ยังลั่นอีก ให้เราไหลไปเลย ไหลไปเลย จนว่ามันสิเซาลั่นครับ เราจั่งสิฮู้ว่า อ๋อ นี่มัน เนี่ย ประมาณนี้นะครับผม เนี่ย เห็นบ่ ส่ำนี้ก็บักใหญ่ก็มาครับผม คันใส่เป็นนะ คันใส่ไอ้ทางเป็น หม้องเบิ่งทางก็ต้องเบิ่งอีก บ่แม่นว่าวงน้อยๆจั่งซี้ วงน้อยๆจั่งซี้ไปใส่ทางเป็นแปนแบบใหญ่ๆจั่งซี้ มันก็เปอร์เซ็นต์ได้มันก็ยากครับ ทางแคบๆ พยายามใส่ทางแคบๆ เนี่ย เขียดกระโดดผ่านก็ยังลั่นอยู่ครับผม นับประสาอิหยังกับหนูแล่นนะ คันบ่ว่าหนูมันน้อยอีหลีนะครับผม นี่ เบิ่งครับนี่ กะเทคนิคบ่าวอีสานในการเฮ็ดวงบ่วงแบบเซียนเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ แบบนี้ล่ะ นะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง จับ เราอยากได้วงส่ำใด ต้องเว้าซ้ำๆครับ มันจั่งจำได้ อยากได้วงส่ำนี้ เราจับเลย จับช่วงนี้เราก็ฮีด ฮีด บ่ต้องไปเสียดายอิหยังเลย บ่วงใหม่ แฮ่งใหม่แฮ่งฮีดดีครับ ต้องฮีดหลายๆ บ่วงใหม่น่ะ เนี่ย ฮีดจนสิเป็นไอ้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ก้นบักหอยบ่ นั่นล่ะครับ เราก็ไล่กลับบัดนี้ จังหวะไล่กลับนี่พยายามอย่าให้บ่วงมันเสียศูนย์นะครับ พยายามไล่กลับให้มันค่อยๆไล่ บ่ต้องฟ้าว จังหวะช่วงนี้บ่ต้องฟ้าวครับ เนี่ย บ่ต้องฟ้าวเด้อ นี่ครับผม ค่อยๆไล่ มือก็ค่อยๆไล่มา นี่มันสิบ่งามดอกเทื่อแรกน่ะ ให้เรามาจัดเอาอยู่ห่วงนี่ครับ เห็นบ่ ช่วงแรกมันสิบ่งามดอก ให้เรามาดัดเอาอยู่ห่วงครับผม นี่ ดัดอยู่ห่วงนี่ เนี่ย ว่าแต่ซูนครับ ว่าแต่ซูน ก็เอาไปปรับใช้กันเบิ่งครับผม เนี่ย ว่าแต่ซูน เขียดอีโม่แล่นผ่านก็ได้ กับหม่องนี้เด้อ อย่าให้มันติด ไอ้หม่องห่วงเนี่ย หม่องนี้ อย่าให้มันติดกับลวดเส้นข้างเทิงหลาย ตัวนี้อย่าให้มันติดกับเส้นข้างเทิงหลาย เพราะว่ามันสิสปริงยากนะครับ เราต้องพยายามบิดบ่ให้มันสัมผัสกันหลาย นิดเดียวครับ ว่าแต่หนูมาซูนนี่ เนี่ย ว่าแต่หนูมาซูนนี่ครับ ให้มันลั่นเลย เนี่ย สิประมาณนี้ครับผม ใกล้ๆเลย เนี่ย ของผมบ่ได้ใช้ลวดสลิงนะครับ เอาลวดธรรมดาก็เฮ็ดได้ คันเฮ็ดเป็น เหยียบลงนะ วิธีเทสของผมก็คือบอกแล้วว่าเหยียบลง สิบ่เทสออกทางข้างนะ เพราะว่าหนูยามหนูมา มันบ่ออกทางข้าง มันบ่ออกมาจั่งซี้ หนูน่ะ หนูมันสิแล่นไปข้างหน้าจั่งซี้ หรือว่าเหยียบลงแค่นั้นครับผม เนี่ย นี่คือการเทสของผมนะ นี่นะครับผม คันเทสทางข้างมันก็ลั่นดีโพดแล้ว แต่ว่าผมบ่เทสนะ ผมเทสลงแบบนี้ ให้จินตนาการว่าหนูมันเหยียบนะครับ หนูมันเหยียบ เนี่ย ให้มันดีดเลยนะครับ กะคันบ่ได้ก็ต้องมีหนูน้อยกว่าวงนี่ หนูตัวน้อยกว่าวงนี่ ที่จะผ่านไป เฮ็ดให้มันผ่าน ก็สิมีแค่นี้ครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแหน่ แต่ก็คิดว่าสิน่าจะมีประโยชน์นะ บ่น้อยก็หลาย เดี๋ยว EP ต่อไปสิไปแนะนำการเบิ่งทาง การใส่ทาง นำทางนะ บ่วงแบบนี้ใส่นำทางจั่งใดมันจั่งสิได้ บ่แม่นว่าสิ <laughs> เห็นแค่ทางไปเสียบแล้วมันสิแล่นมา มันบ่แม่นเด้ครับหนูนี่ ลางคนผมเห็นไปเสียบติดขี้ดินจั่งซี้ หนูมันบ่ได้เอาดังถุยมานำขี้ดินนะ มันก็ยกคอนะ ก็หลายๆอย่างครับผม เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้ก็มาวิธีการเซียนเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดกันแบบใดนะครับ นี่ แบบนี้ล่ะ เอา เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่นะครับ คนธรรมดา นี่ วงกับวงส่ำกัน เอ้า วงกับวงส่ำกัน เป็นหยังไปใส่คือกัน ลางคนก็ใส่หลายกว่า ก็ยังบ่ได้ส่ำคนใส่น้อยนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ เบิ่งคนแบบเฮาบ่ฮีดบ่หยังนะครับ ก็สิประมาณนี้ เห็นบ่ หนู ส่วนมันสิถืกมันก็คือมันต้องยกคอขึ้นสูง แล้วก็คือต้องเข้าคอมันอีหลีนะครับ แล้วมันก็เกาะไปจั่งซี้นะ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดแบบฮีดนะครับ หนูแล่นมาเหยียบปึ๊บ ฮัดแล้ว แฮ่งฮัดไปจั่งซี้ ความเร็วนะครับ ความเร็วในการฮัดเข้าคอมันหลาย ตัวนี้คันแม่นฮัดเข้าคอปึ๊บ คันมันเกาะไปแล้ว ฮัดบ่ถืกมันอาจจะยกขากลับมา ยกขาสองข้างแล้วก็ลวดแล่นออกไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าหนูยามมันแล่นมันสิแล่นไปแบบยาวเด้ ไปยาวๆ คือกระบอกนะครับ มันสิโตใหญ่แต่ตอนมันนั่งเด้ นั่งเจ้าคอน่ะ คือจั่งโตใหญ่เด้ แต่ว่ายามมันแล่นนี่ยาวๆ เด้หนู เฮาต้องจินตนาการเบิ่งนะครับ ตัวนี้ว่าแต่เหยียบครับผม ดีด ก็มีแค่นี้ อาจจะยาวแหน่ครับผม แต่ว่าก็อย่าฮ้ายกันเด้อ คลิปยาวแหน่ก็อย่าฮ้ายกันเด้อครับผม ก็ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานแหน่ เดี๋ยวผมสิไปบอกวิธีการใส่ การใส่นำทางนะครับ ผมเห็นหลายคนอยู่ไปใส่ก็ลางเทื่อมันก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ <laughs> ของบ่าวอีสานก็อีกสไตล์หนึ่งครับผม ที่มันหญ้าแทบสิบ่ติงจักเส้นนะครับ ไปจั่งไปถ้าเบิ่ง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่เด้อ นี่เด้อ ใส่แบบเซียนเพิ่นใส่เด้อ นี่เด้อครับเด้อ ให้มันดีดได้เด้อ ให้มันดีดได้เด้อครับเด้อ อย่าลืม อย่าลืม ใส่บ่วง มันหมานกันทุกคนครับ